สบายดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มามื้อนี้ดอกฟ้าจะพามากินตำบักหุ่งเนาะจ้ะ คืออยากกินตำบักหุ่งจ้า เผ็ดเผ็ด สมสมหวานหวานๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือกะปิเนาะจ้ะ อืมว่าแล้วก็น้ำลายไหลเนาะ เพราะว่าอันบ่ได้กินดนแล้ว ก็คืออยากเนาะจ้ะบ่แม่นบ่ได้กินดนดอกกินอยู่หัก มันของมักเด้เนาะกินคุมื้อก็ได้นะตำบักหุ่งนี่นะพี่น้อง อืมเมื่อกี้ก็คือใส่เกลือน้ำปลาเนาะจ้ะอ่าอันดอกฟ้าจะตำบักหุ่งบ่มีปลาแดกหรือว่าปลาร้าเด้อเด้อจ้ะมื้อนี้นะอืมอันนี้ก็คือแป้งนัวเนาะแป้งนัวก็คือชูรสนะคะเนาะจ้ะอืม palm sugar อืม palm sugar ก็คืออ่าน้ำตาล น้ำตาลบักพร้าวบ่หรือน้ำตาลบักตาลเนาะไม่ใช่แม่นน้ำตาลบักตาลหลายกว่า อืมเนาะนี่ก็คือบักเลนเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่บักเลนหลายๆค่อยแซ่บดอกฟ้าเป็นคนมักใส่บักเลนหลาย แต่ว่ามันก็เบิดซำนี้เนาะมีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บีบบักนาวลงจ้ะนี่ อืมน้ำลายแตกพี่น้องแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อจ้ะมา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 ตอนนี้ก็กำลังยวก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 เนาะค่ะยวกเข้ากันให้มันนัวนัวๆแซ่บๆอืมหอมหอมหอมอืมหอมกระเทียมหอมเครื่องปรุงเข้ากันหอมบักนาวเนาะจ้ะอืมน้ำลายไหล มาพี่น้องมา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 จวดจวดนำกันพี่น้องมามาอืมอืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องบ่ได้ใส่ปลาแดกหรือว่าปลาร้าเลยจ้า เพราะว่าคืออยากอ่าแบบบ่ใส่ปลาแดกหั้นนะจ้ะนี่ก็กำลังเอาบักหุ่งลงเนาะจ้ะบักหุ่งหรือว่ามะกอเนาะจ้ะมาอืมพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บอีหลีแดงจึ้งครึ่งอยู่ อืมคือสิเผ็ดคักเนาะพี่น้องเนาะนี่พุ่นน่ะอุ้ยแซ่บๆนัวๆอืมพี่น้องจ๋าอืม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 อุ้ยอยากเลยอืมอ่ะใส่เกลืออีกเติมเกลืออีก เพราะว่าอันกินมันคือสีจางๆหั้นนะพี่น้องดอกฟ้าก็เลยเติมเกลือกับน้ำปลาอีกค่ะ เพราะว่ามันบ่มีปลาแดกเนาะอ่าปลาแดกหันมีอยู่จ้ะหากบ่ใส่เพราะว่าบ่คิดอยากใส่ปลาแดกหั้นนะอยากใส่แต่น้ำปลากับอันเกลือแล้วก็อันกะปิเนาะจ้ะแซ่บเนี่ยมา นี่จ้ะ อืม เห็นบ่พี่น้อง ผลสุดท้ายดอกฟ้าบ่ได้อัน อันน่ะถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าอัน ดอกฟ้าใส่อันเส้น เส้นเฝอหั้นนะ เส้นหมี่หั้นนะพี่น้อง เพราะว่าอัน เส้นหมี่ตัวนี้มันอันแซ่บแซ่บพี่น้อง มันมันมันเส้นเส้นเหนียวดีหั้นนะ นะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยอัน เอาลองมาอันตำใส่บักหุ่งลองเบิ่งเนาะ อืม นี่จ้ะ แซ่บเนาะ อันดอกฟ้าก็ อันตั้งกล้องบ่อยากเที่ยงนี่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าอันหิวน้ำสั่นน้ำอยาก ก็เลยอัน ตั้งได้แต่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้า คันมักก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ก็ให้กำลังใจดอกฟ้าในเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อืม ก็ท้ายนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้เนาะจ้า บ๊ายบายค่ะ มาก็